ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในวันนี้เรามา solo rank กันอีกเช่นเคยนะครับฮีโร่ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น Charlotte นะครับ โอเค
รูไปด้วยกัน
ดับตัวของเราตอนนี้ก็จะมี
生は分かたれるもの。
อาริ
これ以上
สเตอร์
とどまらないで。
สจวต บัตเตอร์ไฟ แล้วก็ซีเนียลนะครับ ก็ Charlotte ช่วงนี้ได้รับความนิยมใน Pro League เนาะ
人のせいで最大の苦しみとは、
ก็หยิบมา ชนะเกือบทุกตานะครับ
愛する人のためを埋める。
เพราะว่าตัวมันชนเลนกับตัวอื่นค่อนข้างดีนะฮะ วันนี้เราเลยหยิบมาดูนะครับว่า มันจะเล่น ได้ เหมือนกับ Pro League หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เจอมอทอสนะน่าจะสู้ได้อยู่นะครับ โอเค มาก็ trade กันหน่อย trade กันหน่อย trade กันหน่อย นี่ได้เลือดไปเยอะเลย
光月の夜が別れを
ตัดให้หมดเลยนะครับ
火星と黒線は川に。
โอเค เงินนำเวลนำก็จะได้เปรียบนะครับ Charlotte เก่งตอนเวล4นะ เพราะนั้นเราต้องเวล4ให้เร็วที่สุดนะครับ ตัว ของ Charlotte ก็มี skill ที่ปั่นป่วนนะครับ และยังฟื้นฟูเลือดตัวเองได้ดีจากการใช้ skill 2นะครับ กับ creep หรือว่าฮีโร่อีกด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเป็นตัวที่ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนั่นเองนะครับ ถ้ามี creep บริเวณที่ตัวเองอยู่สามารถดูดเลือดจาก
ここに生き
creep ได้เลยนั่นเองนะฮะ
生も死も今はない。
ไม่ต้องเสียเวลากลับบ้านบ่อยด้วย
三途に帰れ。
ช่วงนี้ก็ขึ้นไปบนเนาะ แล้วแพนด้ายังไง สู้เป้าสู้เป้า เอาเป้า โอเค พอ เราน่าจะได้มังกรเนาะ โอเค
蛇行も
เดี๋ยว
二度と
ต้องลงไปรับเลนตัวเองนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
とどまらない。
โอเค เลนบนอยู่เหมือนว่า สจวตโดนเนาะ
人の心を知るために
แล้วมอทอสยังไง
視界の忌憚、
ไฟเป้า
古今の遺留の立ち
ไฟกันเป้า
大号
โอเค โอเค พอก่อน <laughs> skill Charlotte ค่อนข้างรีเร็วนะครับ เนี่ยแป๊บๆก็ ulti มาแล้ว ใช้ได้เรื่อยๆ แล้วแพนด้า ตี dark อยู่กับเพื่อน โอเค ได้2เนาะ โอเค ฟาร์มสบายแบบนี้ก็ เล่นง่ายหน่อยนะ แต่ช่วง late game มันค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ
人のせいで最大の苦しみと
ไม่รู้ว่าขึ้นบ้านยากหรือเปล่านะ เพราะว่าฝั่งโน้นมันมีกาลีนะ กาลีไวโอเลตนะครับ ตัว การบ้านได้ดีเลย เราน่าจะขึ้นยากนิดนึงนะครับ แวนการ์ด เคลียร์ไม่ยาก wave นี้ โอเค ดูมันว่าเลนบนโดนนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มอทอสน่าจะขึ้นไปนะครับ แล้วก็ปล่อยเวฟล่างแบบนี้ก็เรียบร้อยนะฮะ ไม่มีใครมา เติมเราก็ ตีป้อมไปเลย โอเค เลนบนดูเหมือนว่าโดนนะครับ น่าจะเยอะนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวเราขึ้นไปช่วยนะครับ โอเคกำลังไปเพื่อน อดใจไว้นิดนึงมาแล้ว
Your tower has been destroyed.
โอเคสวยได้2นะ ไล่เลย ไม่น่าทัน โอเค คารีโซนไม่น่าได้นะครับ โอเคตัดให้หมดนะ แล้วเลนกลางยังไงอาเลสเตอร์ล็อกไวโอเลตนะ โอ้แต่ก็ไม่ได้เหมือนกัน เราต้องไปรับล่างนะครับโอ้ย
An enemy has been defeated.
กำลังมาครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตอนนี้หลอดป้อมอยู่นะครับ ไหน สันนี้น่าจะอยู่ในป่านะ ออกขึ้นไปละ แล้วโดนไปแล้ว เมดเรา
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
โอเค เดี๋ยวลงมาเคลียร์ล่างก่อนนะครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
สจวตยังไม่ลงมานะ ไม่รู้ว่าจะสลับหรือเปล่านะครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับเลนกลาง มาแล้วเพื่อน โอเคสวย เอาไง บอกเลยว่าตัดให้หมด แล้ว เลนกลางยังไงกันอะ เราเดี๋ยวเราต้องเคลียร์เลนนะ เราน่าจะขึ้นไปไม่ทันนะครับ แล้วเลนกลางเอากันอีกแล้วนะครับนั่นนะ เมดเราอยู่บนนะ เรียบร้อย โอเค ปิดได้ไหม แล้วเมดเราเดินแบบนั้นยังไงอะ ไม่น่ารอด
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหเดินแบบ
執着は魂 An ally has been defeated. ましてや人間。
ไวโอเลตอยู่ในพุ่มนะ แล้วผมฟิกเล่นไง เอาไง มาดิ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ここに行け。
บวกกันอีกแล้วนะครับ เรายังติดเวฟอยู่เลย เรียบร้อย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
หาย หมด
An ally has been defeated.
ไม่เหลือ ละ นั่นไง
Enemy ultimate.
แล้วล้มแบบนี้ แล้วผมอยู่คนเดียว ยังไง ไม่น่ากันไหวเนาะ กาลีก็โซนด้วย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โห
Your tower has been destroyed.
บัตรใกล้เกิดละ กันยังไงเนี่ย หายไง ข้อเสียทีมนี้คือบวกกันแบบไม่รวมนะ เข้าไปทีละ2ตัว แล้วก็อีกตัวไปไม่ทันเนาะ ผมก็ติดเวฟด้วย แล้วไวโอเลตโดนล็อก ยังไง ปึ๊บ อุ้ยจิ้ม
Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้โห จิ้มไม่โดน โอ้ ต้องเสียแข็งเลย แต่ก็ไม่รอดอยู่ดี <laughs> แล้วยังไง แพนด้า ย่ำกระหม่อมเมื่อกี้ แพนด้ารอดแต่บัตเราไม่รอดนะฮะ โอเค เริ่มใหม่นะ ซันนี่โดนล็อกยังไง ตุยไปแล้ว แล้วผมฟิกเล่นไง ช็อตนี้ยังไง โอ้โห โค้สวย แล้วแพนด้าติดอยู่ในวงล้อมแบบนี้ แล้วมาทีละตัวแบบนี้ก็ไม่รอดครับ บอกเลยไฟนี้เป็นของเรานะ เดี๋ยวผมต้องดันบนไปนะครับ ดันมาแล้วแต่ว่า ฝั่งเรารีบนะ ก็ อีกแล้ว <laughs> โอ้โห แล้วป่าเราตายแบบนี้ ออบเจกต์ยังไงมันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
โดนเช็ค แล้วสจวตเดินดุมๆมาอีกแล้วนะพี่แก <laughs> มอทอสดันล่างอยู่ เดี๋ยวผมต้องเคลียร์บนก่อนนะครับ แล้วเลนกลาง เมดเราล็อกอยู่แล้วยังไง ล้มแล้วหนึ่ง แล้วเข้าไม่ถึงด้วย แล้ว แพนด้ายังไง แพนด้า แล้วมอทอสเข้ามาช็อตนี้ยังไง ถึงไวโอเลตไหม ถึง โอเค สวย แล้วผมเล่นต่อ โอเค สวย ล้มสี่แบบนี้ เวฟล่างของเขาค่อนข้างสูงนะ เราต้องได้กลาง โอเค ฝั่งนู้นเริ่มทยอยเกิดกันมาหมดแล้วนะ แล้วซานิยังไง เดี๋ยวไม่เล่นนะ ตัวนี้ 1-1 ไม่ค่อยไหว แล้วเข้ามา เข้ามาดิ เพื่อนมาแล้ว เข้ามาดิ บัตเตอร์ไฟล้มไหมอะ <laughs> โอเค ยังสวยอยู่ แต่บัตโลประเด็น เราตี รอหรือเปล่า โอเค ตีรอเลยแล้วกัน โซนหน่อยเพื่อนโซนหน่อย โอเค ตีไป ไวโอเลตเข้ามาคนเดียวแบบนี้ ยังไง โอ้โห เทรี่จะไม่ทน <laughs> เปิดเองแม่งเลย แล้วแพนด้าดูเหมือนว่าดันบนอยู่นะ ยังไงมาเยอะเปล่าพวกเองอะ โอเค เราไม่ได้ dark เหมือนกันนะครับ นัว ขึ้นไปบนหมดละ โอ้แล้วเยอะ แล้วเยอะ โอ้โหอาซีเนียลโดดมาสวนดิ แต่เพื่อนอยู่คนละมุมเลยสจวตกับอาริสเตอร์กำลังเข้ามานะ แล้วสจวตไล่คารี ยังไงคารีคารีคารีเรียบร้อยครับผม โอ้โห โดนกระสุนสังหารเนาะ ไม่รอด แล้วอยู่ๆก็เกมตามเฉยเลย ยังไง โอ้เดี๋ยวนี้ก็ห้าวเกิน เสียดายนะ ปิด damage ไม่ได้นะครับ เพราะผมออกเป็น กึ่ง damage กึ่ง tank เนาะ damage มันเลย ขาดนิดนึง ก็ไม่นิดแหละ damage มันค่อนข้างขาดชัดเจนเลย แล้วเราเสียก๊อตแล้วนะ เรียบร้อยเลยครับ แบบนี้ 15 นาที โอ้โห กันยังไงวะเนี่ย
人のせいで最大の苦しみとは、愛する人のためだ。
ตังเรา 2,000 นะ ขอเดี๋ยวสลับเป็นตายเกิดนะ เดี๋ยวลอง ดูก่อนนะ ว่า เวนการ์ดน่าจะเข้ากลางก่อนนะ
執着は魂を久しく縛る。神でさえしかり、ましてや人間。執念をして続編を断ち
เมดเราก็ไปล็อกแทงด้วยเมื่อกี้ จะลื่นละ เลนบนก็โดนเหมือนกัน บัตเตอร์ไฟไปอีกแล้วครับท่าน ยังไงอะ ยังไงอะ โอ้โห เข้ามาแบบนี้ต้องเสียฟิกเลย โอ้โห ไวโอเลตโคตรแรง แล้วแวนการ์ดเข้ามาแบบนี้ยังไง กันไหวหรือเปล่า กันไหวหรือเปล่า ต้องไล่นะครับ อลิสเตอร์ กันดิ โอ้โห ไม่ไหวครับ ผมพยายามไล่ตอนไวโอเลตให้ออกห่างจากป้อมนะ แต่ก็ไม่ไหว พลังแวนการ์ด <laughs> เยอะเกิน เคลียร์ไม่หมด ลำพัง อลิสเตอร์คนเดียวก็ไม่ไหวละ ก็ตามระเบียบครับ ไม่ไหว ตานี้มาเสียช่วงท้ายเนาะ โอเค
汝の名を告げ、
ก็เล่นสนุกอยู่นะครับตัวนี้
汝の心を訴えよ。
Charlotte เดี๋ยวมีคลิปแก้มือเหมือนกัน
冥府は開かれ、
โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ไว้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ลงนะ คุณก็จะไม่พลาดในการรับชมคลิปก่อนเพื่อนนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ bye bye.